มาดิขยับไปอีกรอบพี่ ขอตัวแพงตัวแพงมาเต็มจอ โอ้โหห้าร้อยสี่สิบสวยสวย สวยสวยบอกเลยว่าดอกนี้หวานเจี๊ยบมาเฮ้ย เก้าร้อยสิบแปดบาทตัวแพง โอ้โห ฮัลโหลก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยที่จะซื้อรำใหญ่นอกโลกกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแดชสล็อตนะจ๊ะก็วันนี้มาจัดกับเกมแม่มันก่อนหรือว่า Dragon Hatch นะอ่ามาเรามารุยกันเลยดีกว่า อู้บอกเลยว่าเปิดมาหน้าเกมยังสวยแม่งเรียงเรียงกันเป็นแถวเลยเชื่อจริง แต่เราไม่ติดกับอีกแล้วคือ แบบนี้ทุกรอบจริง เปิดมาเกมไหนก็หน้าเกมมันสวย ก็ยุดมาเนาะมา ก็มาเปิดมาขอไม่ดูตารางใจก่อนแล้วจัดเลยดีกว่าจริงพี่ตารางใจมันยุ่งยากเป็ดเก้าไป มาทุนพันมาเดินสามสิบหมุนสดไปรุย เปิดมาดอกแรกไม่เป็นไรดอกสองบันไลที่ผายแห่หยอกจ่อเฮ้ยอันนี้ลางว่ะลางร้ายว่ะเฮ้ยตบปากตบปากนี้หนุ่ม ตบหลายตบแล้ว ตบหลายตบเดียว ได้เกิดได้เกิดหนี แม่มังกรได้เกิดแน่นอนบอกก่อน ทรงนี้คือไม่มาเอาตีนมาลูบหน้าเลยจริง ทรงนี้ถ้าไม่มานะพี่เอาตีนมาลูบหน้าผมไปเลยนี่ไว้มาสองตัวสีสวยมาดิ สวยปะล่ะตัวแดงตัวแดงตึงเฉยมาดิ โอ้โห รอดว่ะเฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยเปิดมาคือดอกแรกพี่ตื่นเลยแม่เอานะ โอ้โหมันจะสุดเกินไปมุ้ยมันจะสุดเกินไปไหมพี่โอ้โหไม่ตื่นเฉยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้ไอ้บ้าเอ้ยไม่คาดหวังอยู่แล้วจริงดอกแรกใครบ้าจะไปแตก มึงตื่นหน่อยก็ได้นะพี่ โอ้โหนอนทำไมยุ่งยากจบละจริง เปิดโบไหนดิมันไหลไปลุยไปพี่จ๋า เอ้ย ไหลไปลุยไปพี่จ๋า มาดิสิบสามบาทสีสวย สวยสวยมาดิเออ นี่ได้เกิดแล้วนี่ไอตัวนี้ได้เกิดแล้วนี่ ได้เกิดแล้วไปชวนเพื่อนเกิดแล้วพี่ชวนเพื่อนเกิดหน่อย มาไหลไปลุยไปไม่ไม่ได้ทุกรอบเลยสิผายเอ้ยมา รอบนี้เนี่ยขอเกิดนี่รอบนี้บอกเลยว่าได้เกิดชัวร์ รอบนี้บอกเลยว่าได้เกิดชัวร์ มา ขยาไปไอ้น้อง น้องบาวโอ้โหยังได้อยู่ว่ะ ยังได้อยู่โอ้โห ขาดนิดเดียวว่ะจริง จะได้อยู่แหละ ไอ้เชี่ย จบแล้วจบจริงอันนี้จบจริงเด้อนี่จบจริงเด้อ มาดิ เต็มจอเราเต็มแข้งไปไหมรอบนี้บอกเลยว่าได้เกิดชัวร์ แม่มังกรกูตื่นชัวร์ นี่ กูรอเลยน่ะ รอเลยนะพี่ไว้สองวิ่ไว้สี่ตัวไม่ใช่สองตัวดิห้าตัวเลยด้วยซ้ำประเด็นอ่ะ ตี้ นิดเดียวพี่ ขอเกิดต้องขอเฉิดพี่จริงโอ้ยเต็มจอมาดิ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ตื่นนะเนี่ย ขนาดยังไม่ตื่นนะเนี่ยมาดิโอ้โหโคตรสุดอ่ะ โอ้โหเย้ยนิดเดียว เฮ้ยไม่ดีเด็ดได้เฉย โหคิดว่าไม่ได้ซะแล้วเมื่อกี้โอ้โหงอนหนักเลยเมื่อกี้สามร้อยสิบสวยๆเช็ดกี้ มาดิขยับไปอีกรอบพี่ ขอตัวแพงตัวแพงมาเต็มจอ โอ้โหห้าร้อยสี่สิบสวยสวย สวยสวยบอกเลยว่าดอกนี้หวานเจี๊ยบมาเฮ้ย เก้าร้อยสิบแปดบาทตัวแพง โอ้โห มาดิ สวยสวยว่ะเชด โอ้โหธรรมดาที่ไหนละจ๊ะ มาเออ อือบอกเลยว่าโคตรสุดคุณดู โอ้โห แม่งสุดจริงอันนี้สุดจริงนะดิ มา เอ้ยไหลไปรุยแบบจ่าสิบแปดบาทสวยๆมา โอ้โหเอ้ย ไหลไปลุยไปพี่มันต้องเหยียบสามพันพี่มันต้องเหยียบสามพันพี่เชื่อผม เชื่อผม แล้วพี่จะลุ่ง จะรุ่งหรือจะร่วงเอาดีไม่ร่วงอยู่แล้วพี่รุ่งอยู่แล้วมันรุ่งอยู่แล้ว อือหือยี่สิบเจ็ดบาท มันเริ่มอ่อยแล้วว่ะพี่ มันเริ่มไปแล้วว่ะมันเริ่มเบื่อแล้วว่ะจริง ง่วงเหรออย่านอนดิเฮ้ย โอ้ยอย่างน้อยก็ได้อยู่อ่ะ สองพันสองร้อยสิบเอ็ดบาทสวยๆบอกแล้วหวานเจี๊ยบจริงโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย ไหลต่อดิรอแล้วล่ะ ไหลไปรุยไปพี่จ๋ามาดิไว้อุ้ยถือว่าใจหนักเลยนะ อุ้ยตื่นอีกรอบปะ ทรงนี้ไม่ตื่นนั่นไง อุ้ยตื่นดิ มาไม่ตื่นชัวร์ นี่ สวยๆเวลามา
มับเข้าไปให้
ดอกนี้บอกว่าสวยๆจริงโอ้โหขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยได้ไหม เฮ้ยเออ มาดิพี่ชาย ไหลไปรุยไปพี่จ๋าไว้สองตัวสวยๆยังไง เออโอ้ยถือว่าไหลดีนะจริงเมื่อกี้ไม่ไหลดีมากแล้วไม่ใจแพงด้วยประเด็นอ่ะเออจริง จริงโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยนี่ ตื่นสองตัวแล้วนะ เราต้องตื่นแล้วแหละจริง เราต้องมาหน่อยแล้วล่ะมันก็ต้องตามเพื่อนหน่อยต้องตามเพื่อนหน่อยน้อง ไอ้น้อง กูบอกเลยว่าหลายโคตรสวย หลายโคตรสวยจริงอะดิ แล้วตึงเฉยมาดิ บอกเลยว่าดอกนี้เนี่ยคือได้เกิดแน่นอน ได้เกิดแน่นอนมา นี่ ไม่ได้เกิดนะรอบนี้ต้องไม่ได้เกิดนะบอกเลย โอ้โห ดอกเดียวหมาเฉยเนี่ยไง ไม่รอดก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงโอ้โห หมาดิเกิดปะล่ะเกิดปะล่ะ ตื่นสองรอบอะมาดิกูตื่นไหม โอ้โหมา ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้วไอ้แม่ เปล่าไปจ้าเออเต็มจอสิบสามบาท ยังได้น้อยอยู่ยังได้น้อยอยู่ ตัวแพงเนี่ยตัวแดงเนี่ยตัวแดงเนี่ยมึงจะมาทำไม โอ้ ตัวเขียว ไอ้เขียวลูกเลิฟลูกเลิฟไอ้เขียวมาตัวเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวฟ้าได้ตัวเขียวก็ได้พี่ ตัวฟ้าก็ได้ตัวเขียวก็ดีจริง แม่งเอ้ย รอบนี้ไม่ได้ไหมอย่าตื่นทำไมอะไรแม่งเอ้ยสองร้อยห้าสิบสามบาท โอ้โหสมหลาจริง โอ้ว่าผมไปดีกว่างั้นก็คลิปนี้ก็รอพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะคนดูก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับผมแล้วก็รอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย